สำหรับทักษะที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น นั่นคือการที่เราจะสามารถถอดรหัสวิธีการหรือเทคนิคที่ผู้ที่ไม่ประสงค์ดีนะครับ ใช้ในกระบวนการในการสร้างข่าวลวงข่าวปลอมหรือข่าวบิดเบือนนะครับ เทคนิควิธีการมีหลายประการนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะหยิบยกมาสัก 2-3 ประการกันแล้วกันนะครับ เทคนิควิธีการที่1นะครับที่เขาใช้มักใช้กันนะครับสำหรับผู้ที่ไม่ประสงค์ดีนั่นก็คือการสร้างเรื่องราวมาทั้งหมด การอุปโลกเรื่องราวมาทั้งหมด การอุปโลกตัวละครนะครับ หรือแหล่งข้อมูลข่าวสารมาทั้งหมด เขาเรียกว่า fabricated content นั่นคือสร้างเรื่องนั่นเอง ไม่ได้มีพื้นฐานความเป็นจริงขึ้นมาเลยนะครับ เราจะเห็นนะครับในห้องแชทต่างๆ หรือในโซเชียลมีเดียที่เราใช้งานกันอยู่เนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยนะครับในกลุ่มสนทนาหรือในห้องสนทนาเนี่ยเป็นเรื่องที่ อุปโลกขึ้นมาทั้งหมดก็มีในหลาย ๆ ครั้งนะครับ ส่วนที่ 2 นั่นคือการสื่อสารในการที่จะชี้นำไปในทางที่ผิด นั่นหมายถึงอะไรครับ ในการที่เขาใช้ข้อมูลนะครับในบางส่วนนะครับ มา ใช้เทคนิควิธีการในการสื่อสารด้วย ความประสงค์หรือความมุ่งมั่นปรารถนาในบางส่วนในบางประการ ที่ชี้นำไปในเป้าหมายทางการเมืองก็ดี เป้าหมายในเชิงธุรกิจก็ดีนะครับ หรือเป้าหมายอื่นใดก็แล้วแต่นะครับ เทคนิควิธีการที่3นะครับนั่นคือการอ้างอิงนะครับ แต่เป็นการอ้างอิงที่อาจจะผิดหรือเป็นการอ้างอิงที่ไม่ได้มีความเป็นจริงเลยก็ตาม เราจะเห็นนะครับข้อมูลในส่วนนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า imposter content นั่นคือการอ้างอิงมั่วนั่นเองนะครับ เราเห็นในกลุ่มไลน์ของเราเนี่ยเราจะมีข้อมูลในหลาย ๆ ส่วนยกตัวอย่างนะฮะอย่างเช่นมะนาวรักษาโควิดได้ มะนาวรักษามะเร็งได้ แล้วมีการอ้างอิงนะครับ บางทีเป็นการอ้างอิงผลวิจัยจากสถาบันอะไรก็แล้วแต่ หรือเราจะเห็นนะครับชุดข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนโควิดก็ดีนะฮะเราจะมีการนำเสนอข้อมูลเนี่ยว่าวัคซีนยี่ห้อนี้ของประเทศนี้อยู่อันดับนี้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  แต่เอาจริงๆแล้วนะครับในการเช็คข้อมูลข่าวสารตรงนั้นแล้ว ไม่ได้เป็นความจริงเลย ไม่ได้มีการอ้างอิงที่ถูกต้องหรือสำนักข่าวนั้นๆนะครับสำนักข่าวต่างประเทศนั้นๆ ไม่ได้มีการจัดอันดับเลย แต่มีวิธีการในการที่คนที่เขาทำ fake news หรือข้อมูลที่บิดเบือนเนี่ยพยายามแต่งเรื่องตรงนั้นโดยที่อ้างอิงนะครับองค์กรสถาบันสื่อหรือกลุ่มบุคคลขึ้นมา เพราะฉะนั้นเทคนิควิธีการเนี่ยในการสร้าง fake news เนี่ยอาจจะมีอีกหลายประการนะครับ แต่สิ่งที่ผมหยิบยกมาเนี่ยเป็นเทคนิควิธีการ 3 เทคนิคที่เขาใช้กันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามี skill เรามีทักษะพอสมควรแล้ว เราลองพิจารณาดูถอดรหัสข้อมูลข่าวสารดู ถอดรหัสเทคนิควิธีการที่เขาใช้ดูนะครับ